ให้เสียงภาษาไทยโดย tanudan ทำอะไรอยู่บนนั้นน่ะ
แค่อุดรอยรั่วนิดหน่อย
นายนี่มีเวลาว่างเยอะจริงๆนะเจสันฉันมีบ้านเช่ามีคนจ่ายเงินรอแล้ว
อะไรอ่ะนายแวะมาเพราะเรื่องนี้
ไปเก็บเช็คมาให้ฉันเดี๋ยวนี้
แล้วเจอกันไบรอัน รักนะเจสัน
ว่าไงเจสัน
<laughs> ผมมารับ Lucia Caminos เธอได้ออกวันนี้
ชื่ออะไร
Jason Duval
นายเคยมาที่นี่ใช่ไหม
อาจจะเคย เฮ้ย
เฮ้ย ยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้เร็ว
อยู่นิ่งๆ ดื่มเพื่อเริ่มใหม่
นายทำจมูกฉันหัก เชื่อฉันสิที่นี่แค่จุดเริ่มต้นของเรา
สั่นระฆังเลยดื่มพร้อมกันเบบี
สิ่งเดียวที่สำคัญคือรู้จักใครและมีอะไรบ้าง
ถ้าเราจะทำเราต้องทำให้ถูกต้อง
โย่ดีไอ้นี่สายปะ
พวกมันรู้ชื่อที่อยู่นายพวกมันรู้ทุกอย่างเลย
พวกเราตำรวจต้องดูแลกันเอง
แบบปังปังปัง
เธอกับฉันลูเราทำได้
เราทำได้
โว้
พูดดังๆ Vice City baby
Vice City baby
มาที่ฟิลเอมูเนชั่นวันนี้ปืนเกินกฎรับจบที่บ้านเรา
เอ้ย
เฮ้ยถ้าเธอมีเพื่อนแนะนำให้ฉันบ้างสิ